คลิปนี้เราอยู่ในเกม Odin Valhalla Rising ครับ ซึ่งผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูนะครับในส่วนของสกิลอาชีพ priest กันนะผมว่าในเกม Odin Valhalla Rising เนี่ย priest เนี่ยจะมีสกิลแบบไหนบ้างนะครับ และมีบทบาทยังไงบ้างในการเล่นเกมนี้ไปในระยะยาวนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกิลของอาชีพ priest กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับมันจะแบ่งสกิลออกเป็นแบบ Active กับ Passive นั่นเองนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่สกิล Active ก่อนนะครับ สกิลแรกนะครับชื่อว่า Sacred Stigma นะครับผมนะอ่าก็จะเป็นการโจมตีนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack นะครับไปในทุกๆวินาทีเป็นเวลา สี่ วิ เพราะฉะนั้นสกิลนี้เนี่ยมันจะมี damage แบบเป็น dot หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยฮะอ่านะก็จะเป็นสกิลพื้นฐานนะครับที่เราจะได้กันตั้งแต่เริ่มต้นเกมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนั่นเองนะครับ และตัว Sacred Stigma เนี่ยเขาจะมี chain skill ที่จะปลดตอนเลเวลสี่สิบ ครับ ชื่อว่า Light Blast นั่นเองนะผมอ่าซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีเป้าหมายได้สูงสุดเนี่ยสามตัวครับทุกคนอ่าแล้วก็มันเนี่ยจะทำการระเบิดหลังจากที่ผ่านไปนะครับผม สาม วินาทีนั่นเอง ก็คือเหมือนกับเราปล่อยสกิลไปปุ๊บ นับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะทำการระเบิด สร้างความเสียหายสูงถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วจะปล่อย debuff นะครับ ติดใบนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าที่ตัว monster นะครับ มันจะมีจุดๆๆขึ้นบนหัว ซึ่งการติดใบของเกมเนี่ยครับ ก็คือไม่สามารถใช้สกิลได้ และไม่สามารถใช้ไอเทมได้ด้วยนะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบเอาไว้ พี วี พี ได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้ ต่อมาครับคือสกิล Divine Light ครับ สกิลนี้ก็เป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้วของอาชีพ priest นะครับ ก็คือการ heal นั่นแหละนะฮะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถ heal นะครับตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนนะครับผมได้นะครับ ซึ่งการ heal เนี้ยมันจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดเลยนะครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเราทำค่าเลือดได้เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่ง heal ได้แรงนั่นเองนะครับผม และมีสกิล chain ต่อมานะครับผมที่จะปลดล็อกต่อได้นะครับ ก็คือ Blessing of Protection นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการสร้างโล่ครับทุกคนนะ ก็มันก็คล้ายๆกับ heal แต่อันนี้จะเป็นการแบบครอบโล่ แล้วโล่เนี้ยมันจะมีความหนาเท่ากับ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม อ่านี้ก็อาจจะใช้ไว้ตอนเปิดก็ได้นะครับผม แล้วก็มันไม่ได้สร้างแค่ตัวเรานะครับ แต่ว่าเหมือนกับสกิล heal ก็คือสร้างที่ตัวเราด้วย แล้วก็สร้างที่เพื่อนอีกหนึ่งคนที่เราเลือกเอาไว้นั่นเองครับ ถัดมานะครับคือ Healing Strike ครับ สกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีนะครับ ใช้ สอง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับผมแล้วก็ทำการดูดเลือดด้วยนะครับก็คือง่ายๆมี damage ด้วย แล้วก็ดูดเลือดให้เราด้วยนะครับสกิลนี้ก็เป็นสกิลเริ่มต้นพื้นฐานที่มีให้อยู่แล้วตั้งแต่เกมเปิดนะครับไม่ต้องไปเสียเงินอะไรนะครับแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเราต้องไปสู้กับบอสของแต่ละ chapter อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะก็ตัวเนี้ยก็จะช่วยให้เรานะครับเอาตัวรอดได้ดีนะครับถ้ากะจังหวะใช้ดีก็อาจจะทำให้เรารอดได้ครับถัดมาคือ Sacred Flame ครับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการยิงไฟออกไปนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเป้าหมายสูงสุดเนี่ยถึง สาม ตัว แล้วก็ทำ damage สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับจะลบ buff ของเป้าหมาย หนึ่ง อย่างด้วยนั่นเองนะฮะอ่านี่คือจะเป็นแบบทั้ง damage ด้วยแล้วก็ลบ buff ของศัตรูได้ด้วยนี่ก็เอาไว้เล่นในการ พี วี พี อะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับต่อมาคือ Piercing Light ครับสกิลนี้เป็นสกิลโจมตีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษก็คือโจมตีด้วย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แค่นั้นเลยนะครับแต่ว่าเขาจะมี Chain Skill Set ต่อนะครับต่อมาจะเป็น Divine Punishment นะครับซึ่งก็จะเป็นการปักเสาลงมานะฮะปักเสาลงมาแล้วก็ทำ damage สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นั่นเองนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับมันจะลดในส่วนของ เอช พี Regeneration ของเป้าหมาย สิบ วิด้วยนะครับ เอช พี Regeneration ที่ว่านี้นะครับก็คือลดทั้งเรื่องของการที่เป้าหมายจะ heal แล้วก็เป้าหมายกดยานั่นเองนะครับก็คือสมมุติว่าปกติเป้าหมายกดยาได้หนึ่งร้อยหน่วยนะครับโดนสกิลนี้เข้าไปนะครับเป้าหมายก็จะกดยาเหลือแค่แปดสิบอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการตัด heal ครับอ่าเป็นการตัด heal นะครับและสกิลต่อมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น chain แบบเอามาล็อกนะครับผมก็คือจะมี damage เรื่อยๆทุกวินาทีด้วยนะครับอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เนี่ยเป็นเวลา ห้า วินะครับก็คือแบบโดน แปดสิบ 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 ห้า วิก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะตรึงศัตรูนะครับผมอ่าไม่ให้ศัตรูเนี่ยขยับได้เลยนะครับเป็นเวลา ห้า วิครับก็ค่อนข้างที่จะปวดมากๆเลยนะครับถัดมาเป็นสกิล Aura of Fortitude ครับสกิลนี้จะปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบนะครับสกิลนี้นะครับจะเป็นการ buff ให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับรอบๆนะครับสูงสุด สี่ เป้าหมายนะครับทำให้โดน damage ทุกอย่างเนี่ยเบาลงถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สองร้อยสี่สิบ วินะครับก็จะเป็น buff ที่เราจะต้องใช้ในการเปิด fight หรืออะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็น buff ที่มีประโยชน์มากๆของอาชีพนี้นะครับถัดมาคือ Purify นะครับสกิลนี้จะปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบห้าครับซึ่งสกิลนี้จะเป็นสกิลล้าง buff แล้วก็เพิ่ม Move Speed ให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนที่เราเลือกนะครับแต่ว่ามันจะมีบางสถานะที่ล้างไม่ได้อย่างเช่นเวลาเราล้มหรือว่าเวลาเราติดพิษนะครับสกิลนี้จะล้างไม่ได้นะครับแล้วก็สกิลนี้มันจะได้ move speed ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสมมุติว่าเราติดสถานะบางอย่างนะครับแล้วเรากดสกิลนี้ปุ๊บเราก็วิ่งหนีออกได้อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่มีประโยชน์แล้วก็ช่วยเพื่อนได้ดีครับต่อมาคือสกิล Yggdrasil นะครับจะเป็นการปลูกต้นไม้โลกนะครับผมและในต้นไม้โลกนี้นะครับก็มีเอฟเฟกต์มากมายเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกเรานะครับยืนอยู่ในต้นไม้ตัวนี้นะครับจะมีการเด้งเลือดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดในทุกๆวินาทีเป็นเวลา หก วิครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูเนี่ยยืนอยู่ในวงต้นไม้นี่นะครับมันจะเป็นการทำ damage ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack ทุกวินาทีเป็นเวลา หก วินั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็จะแบบทำ damage เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับใครที่อยู่ในต้นไม้ตรงนี้ ต่อมาครับคือ Glorious Radiance นะครับสกิลนี้จะเป็นสกิล heal เหมือนกันนะครับแต่ว่าอัปเกรดขึ้นมาตอนเลเวลห้าสิบนะครับซึ่งมันจะ heal ได้นะครับสูงสุดถึง สี่ เป้าหมายเลยนะครับเป็นเหมือน heal หมู่นะครับและ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดเลยนะอ่าถ้าย้อนกลับไปดูสกิล heal อันแรกนะครับผมจะบอกว่ามัน heal แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดเท่านั้นเองนะครับแต่พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดเลย แล้วก็เป้าหมายก็มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ cooldown แอบนานไปหน่อยนะครับ หกสิบ วินาทีครับ Celestial Wing ครับ เป็นสกิลที่ปลดตอนเลเวลห้าสิบสาม นะครับ สกิลนี้จะเป็น buff เหมือนกันนะครับทำให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ สูงสุดอีก สี่ คนนะครับผมนะ ได้ buff all damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หกสิบ วิครับ ก็คือนอกจาก buff ถึกแล้วเนี่ย ตัวพระเนี่ยก็ยังมี buff damage ให้เพื่อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทเขาเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญมากนะครับ มันเป็นตัว หนึ่ง ตัวที่ขาดไม่ได้ในปาร์ตี้นะครับผม ถัดมาเลเวลห้าสิบห้า ครับ อันนี้จะเริ่มเป็นสกิลสีทองละ ซึ่งสกิลสีทองเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับ สกิลแรกคือ Resurrect ครับ มันก็คือการชุบชีวิตเพื่อนหนึ่งคนนะครับผมที่ตายนะครับผมกลับคืนมาด้วยเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และตอนที่เพื่อนฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอมตะด้วยนะครับอีก สามจุดห้า วิครับ อันนี้ก็โคตรดีเลยนะครับทุกคนนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะแบบ พลิกเกมได้บางทีเราแบบเออตัวโหดๆในกิลเราตายหรือว่าเพื่อนเราตายอย่างเงี้ยครับเราชุบขึ้นมาได้นะครับ แต่ข้อเสียของสกิลนี้คือตัวของพระเนี่ยก็จะต้องร่ายอยู่ด้วย สาม วินาทีนั่นเองครับ และสุดท้ายครับเลเวลหกสิบ จะได้สกิล Song of Starlight ครับ จะเป็นการเรียกฝนนะครับ ดาวตกลงมานะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเรื่อยๆนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีเลยนะครับผมเป็นเวลา สี่ วิครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ยังมี ซี ซี ในเรื่องของ stun ด้วยนะทุกคน อ่า มันสามารถที่จะ stun เป้าหมายที่อยู่ในนั้นได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือสกิล Active ทั้งหมดของอาชีพ Priest นะครับ และเปอร์เซ็นต์ต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ของสกิลเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถที่จะอัปเกรดนะครับในส่วนของสกิลต่างๆ ให้มี damage ที่แรงขึ้น หรือว่ามีเอฟเฟกต์ต่างๆที่มากขึ้น อย่างเช่นสกิลนี้นะครับ การดูดเลือดก็จะแรงขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดเลเวลของสกิลขึ้นไปนะครับผม อ่า หรือว่าจะเป็นสกิล heal นะครับ สมมุติว่าเราอัปเกรดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมฮะ การ heal เนี่ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดแบบนี้นะครับผม อ่า ก็เราสามารถที่จะอัพขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ในส่วนของสกิลทั้งหมดที่ทุกคนเห็นครับ มาดูในส่วนของ Passive Skill บ้างนะครับผมว่าอาชีพนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม อันแรกเลยนะครับ Passive สีเขียวนะครับ Immunity Boost นะครับ ตัวนี้จะได้ Debuff Resist สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเรื่องของการต้านสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นะครับ Mana Boost ครับ สกิล damage สามเปอร์เซ็นต์นะ ก็เป็นพระก็มี damage เหมือนกัน มีสกิลยิงนะครับ แล้วค่อนข้างครบเครื่องด้วย เพราะว่าเขามี buff นะครับ มี buff ถึก buff แรงนะครับ ก็สามารถเล่นโซโล่ได้นะครับ Sacred Will นะครับ ตัวนี้จะบวก heal ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ A Girl Prayer นะครับ ตัวนี้จะ Haste ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Critical Strike Resist บวก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ กันคีได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาอันนี้นะครับ จะเป็นการบวก Move Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะบวกตอนไหนนะครับผมอ่านะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ meditation นะครับ อันนี้จะเริ่มเป็น passive สีม่วงแล้วนะครับ ก็จะได้เรื่องของการ regen เอ็ม พี นะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าการ regen เอ็ม พี เนี่ย เราก็จะต้องได้จากการที่กินอาหาร หรือว่าทำสมุดที่มันฟื้นฟู เอ็ม พี ตามธรรมชาตินะครับ การมี passive ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมี เอ็ม พี ใช้มากขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็โดนคีเบาลงด้วยนะครับสำหรับสกิลนี้นะ แล้วก็จะมี Wing of Protection นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะกันเวทครับอ่ามันจะกันเวทได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็มี Swift Spell นะครับ ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยร่ายได้เร็วขึ้นนะครับ คือเล่นพระเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีสกิลที่ต้องร่ายอย่างเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยก็พวกสกิลชุบนะครับ อันนี้ก็จะร่ายเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ เรื่องของ debuff duration ก็คือเวลาเราติดสถานะผิดปกติเนี่ยมันจะหายเร็วขึ้นด้วยนะครับอ่าถัดมาครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการโดน damage เบาลงนะครับอ่าโดน damage เบาลงด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ Enlightenment นะครับ อันนี้จะเป็น passive สีทองนะครับ น่าจะได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายนะครับผมในตัวร้านค้าเนอะต้องไป drop จากดันหรืออะไรพวกนี้มา ซึ่งสกิลเนี้ยเวลาที่เราใช้สกิลอะไรก็ตามเลยนะครับผมมันมีโอกาสนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลด cooldown นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ อันนี้คือที่เลเวลหนึ่งทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะอัพขึ้นไปได้นะครับ พวกนี้นะ มันเป็นสกิลเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นนั่นเองครับ โอเคครับ และนี่ก็คือสกิลทั้งหมดของอาชีพ Priest นั่นเองนะครับ เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจสกิลไหนกันบ้าง หรือว่าสนใจเล่นอาชีพนี้แล้วกันหรือยังนะครับสำหรับผมนะครับก็มองว่า Priest เนี่ยก็ค่อนข้างครบเครื่องนะ ถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนะครับ อาจจะไม่ได้มีสกิล damage เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า buff เบิฟต่างๆ หรือว่าการฟื้นฟูเลือดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครบนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับในช่วงเริ่มต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะต้องไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นอาชีพที่มีบทบาทเยอะนะครับ ทั้งเรื่องของการ buff เรื่องของการฟื้นฟู หรือบางจังหวะก็อาจจะทำ damage เอาตัวรอดได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะถูกใจเพื่อนๆชาว Odin Valhalla Rising กันนะครับผม ถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมได้ทำคลิปของเกมมือถือต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ